พอแล้ว
เอาไอ้เฮียเล่นอย่างนี้เลย
เข้าไปเลย
เลยเฮียอะไรไอ้สัส
มึงบังกูไอ้เฟส
กูลงมาแล้วให้กูไปไหนไหน
เอามันหนีไม่โดน มันหนีกูไม่โดนไง กูยิงไม่โดน มัน เราน่าจะมาด้านหลัง
ไอ้เหี้ย
กูยังพูดไม่จบเลย
ลองเข้าเลย
จัดไปคนหนึ่ง
เหลือมอนตี้
โอเค
มองตี้
รอก็ได้เหลือตัวเนี้ย
รู้สึกทุกคนต้อง
ถ้าเหลือตัวนี้กูวิ่งอย่างเงี้ย
อ้าว
อ้าวยังมาไปเลย
โดนไอ้บาสนี่
ไป
โอ้
ตัวกูตาย
อุ้ยเฮีย กูยิงเต้าหู้ตายอะ
เออยิงเต้าหู้ตาย
หันไปเจอเลยเนี่ย
ไหนวะ แล้วขวากูปะวะเออแล้วหลังกูเออ เคโม
เคโมเคโมไอ้
อ๋อไม่เห็นไอ้ควาย
Fuck bro
เห็นจริงเหรอไอ้เหี้ย
ว้าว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 โบโบ ลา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 เล่นจอยวะเนี่ยไอ้สัส มึงเล่นกับจอยหรือเปล่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงเอาจอยกีตาร์มาเล่นไหมเนี่ย ทุกคนเล่นฟอสเป็นพิธีเพื่อเอาแต้มกันดีกว่า
เล่นฟอสไอ้อะไรสาระไอ้สัส
ไม่นะแต้มกูลงไป
เฮ้ย ไอ้ปอนไอ้ปอนมึงพังเครื่องตัวเองไอ้ควาย
ผมพังเลยเฮีย
มึงมันโง่จริง
ถามว่าจอดทำไมกูไม่รู้เหมือนกัน
เอาไว้โยนมันเอาไว้โยนซีโฟถ้าตามปกติ
ไอ้นั่นตายแน่
อ้าว
อ้าว
อะไรวะ
ลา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 
แต้มเป็นของกูแล้ว
เป็นไรกูว่า
แต่ทางตรงนี้ใช้เลนฟอนกี่อัน
4 อัน
อันนี้เป็นของกูแล้ว
โว้ยโว้ยไอ้เหี้ยแต้มกู อ่าฮ่าสุดท้ายของกู
อ่าฮ่าเลนฟอสตัวนี้มึงมีอะไรสำคัญแต่กูจะเลนนี่เหี้ยหิว
ไอ้พี่เลนเฮีย
เอาแต้ม
คนหิวแต้มไหมฮะ
โอ้ไม่ทอง
ไม่ทองคุยอะไร
ไม่มึงมีคนคนหนึ่ง
สองคน มันมีคนเนียน
เฮ้ยกูก็ตัวเดียวกับพวกมึงนี่ไงเออ
เนี่ย
มันมีคนเนียน
ไม่เนียน
อ๋อมันไม่เลนไว้มึงระวังด้วยมีตัวบาเราด้วย
ไม่เลนอย่างนั้น
เลนแล้วเลนแล้วอะไร
แคสเซิลด้วย
กูรีโหลด ไม่เลนไอ้สัตว์
เอาเหี้ยโดนเขาขาดเจอ ไม่ทัน
อ้าว
กูไม่ทัน
มึงไปอยู่อะไรทางนั้นวะ
มันจะอ้อมมึงเว้ยถ้าสรุปพอมาให้มึงหันโล่ใส่มันอยู่ดี
ท้าย
เหี้ย706เลยนะ โหกล้องแบบนี้โคตรเยอะ
อังกูมันปิดไม่ได้หรอกเว้ยไอ้อันนั้นอะ
ลอย
โอ้ดิสดิส
ไอ้ทำอะไรแผนไหมมีฟุก
ถ้าไม่มีเดี๋ยวกูเปิดเลย
อย่า
ขอสักอย่างขอสักอย่างแล้วไอ้มาร์คมึงเปิดกูโดนกูยิงหัวมึงแน่
มันเปิดฝั่งนี้ไปแล้วไม่มีผลไม่มีผล
เตรียมตัวตายยังไงสัส
เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน กูบินไปแล้ว กูเอ๋เลย รอเข้าไปก่อน
อุ้ยไอ้ตัวอะไรวะน่ะไม่เอาไม่ทัน ระวังสิบอ สิบอ
โอ้ยไอ้ที่ยังจะถึงนี่เหรอวะ
ไอ้บีไอ้บี มึงทำไปทำไมวะเฮีย
เลือดประมาณ30
โอ้ยเราเข้าเร็วมาก
มันปิงปิงสี่
โอ้ยบีเฮียอะไรวะน่ะ นี่ที่เขาว่ากันว่าเราเข้ามาโยนเกมโง่ๆแล้วให้บีเล่นมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย
เขาไม่ได้เข้าท่า
มีแบนทีอยู่อะถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวแบนทีเด้ง
One
พี่พูดอะไรล่ะ
แบนชีเด้งเลย
ตูม
เสียเลือดนะเว้ย
ไม่สนตูม มันเลยฉัน นี่ถ้ามีคนหยิบทันเดอร์เบิร์ดมาเล่นนะกูจะหยิบแม่งเลยตัวนี้ ชนแม่งทั้งด่าน ไอ้เลนฟอสเลนฟอสทำคุยเลย
ปิดแม่งเลย ปิดแม่งเลย ฮะเดี๋ยวนะบัสทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะบัส
มีเลือดฟูป่าวะกู
กูไม่รู้โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนผ่าน
แผน
เอ้า
อ้าว
ขอโทษครับ ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่าเป็นรอยขอบขาวมันไม่ขึ้นในแง่ตอนอยู่ในอุปกรณ์
เติมยูโรไปแล้ว ขอบคุณที่อย่างน้อยมึงก็ไม่ประมาท
พวกกูต้องทำตัวเร็วหน่อยนะ
ทำตัวเร็ว
แต่มันทำอะไรได้มันแค่ยึดหนึ่งลิง
ไม่ใช่
โอ้ตกใจหมดไอ้เหี้ยอยู่ใต้ปืนไอ้สัส วางอะไรก็ได้มาร์คเพื่อนดูกล้องได้อยู่ วางตรงนั้นแหละ เออนั่นคีมอนั้นแล้วก็วาง เอ้ยอย่ากด spacebar อย่ากด spacebar กด spacebar ที่เออนั่นแหละ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมา โอ้ยเหี้ยที่น้องไอ้น้องกด spacebar
กูเห็นเอ๊ะสลับฝั่งคืออะไรวะอยากรู้
<laughs>
อ้าวแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ยังไม่ขึ้น
อ้าวแล้วนั่นอะไร
อ้าว
ยังมีการเรียกด้วย
อ้าว
นั่นอะไร
ซัมมอน
ซัมมอน
โอ้นิดเดียว
เฮียซัมมอน
ซัมมอน
อันเชิญ
กูไม่ได้ตั้งใจแล้วนะไอ้เหี้ยแต่ว่าแบบ
เฮียอันเชิญ
ไว้นะมีแต่ค่าย
นอนอยู่ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
คันออกไปคันออกไปคันออกไป สามตัวอยู่ทางเนี้ยไปเข้าทางอื่นได้ไหม
กันถูกให้มันอยู่อุ้ย
โอ้
ดื้อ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 
ดื โคนันต้องมาหาแหละว่าคนร้ายเป็นใครอะตอนเนี้ย ไม่โคนันมาหาแล้ว
อ้อมมาได้ไหม มันอยู่เต็มเลย
ต้องรู้เจาะ
โอ้โลมากโลมากบาว่า
อ๋อกูเล่นไม่ได้มุมปิด เนี่ยไซส์ ไป
เออ
สอยเติร์
ถ้าไม่มีระเบิดไอ้ปอนนะไม่รู้แล้วนะ
ตัวอะไร
อะไรวะนะ กระทิง
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ได้ถึงไอตัวกลาง ไอตัวข้างๆมัน
ไอตัวขวามือมันอะตัวอะไรเนี่ย